ผมว่าผมไม่ต้องตกแล้วนะปลากระสูบนะครับ ในเมื่อ เล่นจับตัวกับมันได้แล้วนะครับเนี่ย อันนี้สิ นี่ดิมาให้จับหน่อยลูกเนี่ย ไปไหนแล้ว ดูครับนานๆ เดี๋ยวมาให้จับหน่อย จะยิงเนี่ย จับตัวได้เลยครับเนี่ย เร็วๆนี่แล้ว เดี๋ยวมาให้จับหน่อยไอ้ตัวเล็กนี่ นี่ นี่นี่นี่ ดูครับลอยเป็นแพเลย เชื่องจัดแล้ว เร็วจับหน่อยเร็ว เชื่องมากแล้วครับตอนนี้ นี่แล้วขอจับหน่อยแล้ว